Yo what's up ยินดีต้อนรับสู่ <laughs> 10 minute podcast นะฮะ อ่ะ น้องก็ใครยังไม่ได้ไปดูคลิป MPJ ไปฝากไปดูด้วยแล้วกันนะครับ มันก็คือ NBA Talk อย่างที่บอกแหละก็คือแค่เปลี่ยนชื่อเท่ๆนะฮะ ก็วันนี้คลิปนี้แล้วกันมาพูดถึงเรื่อง All NBA มาพูดถึงประเด็นต่างๆหน่อยดีกว่านะ เท่าที่ผมเห็นบนโลกโซเชียลนะฮะ ก็มันจริงๆผมว่ามันมีคำถามหลายคำถามนะสำหรับหลายๆคนนะ อย่างเรื่องแรกเลยนั่นก็คือ ทำไม Luka Doncic เป็นทีมหนึ่งอะ ทีมไม่ได้ติดเพลย์ออฟด้วยซ้ำ ทำไมเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เป็นทีมหนึ่งล่ะ ทีมไม่ได้ติดเพลย์ออฟด้วยซ้ำนะครับประเด็นนี้เท่าที่ผมเข้าใจ นะ มันคือ รางวัลของผู้เล่น ไม่ใช่รางวัลของทีม หรืออะไรต่างๆนานา และผมคิดว่า รางวัลนี้มันอาจจะค่อนข้างแตกต่างจาก MVP นะเท่าที่ผมรู้สึกแล้วกัน คือ MVP เนี่ยมันมีองค์ประกอบเป็นแสนล้านอย่าง narrative นู่นนี่นั่นแบบเยอะ คือไม่ใช่ว่ารางวัลนี้ไม่มีนะ ผมเชื่อว่าNBA First Team Second Team Third Team เนี่ยมันก็มีครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เอาปัจจัยเรื่อง ทีมอยู่อันดับอะไรมาพูดคุยกันอะเอาง่ายๆว่าคือเขาพยายามจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดใช้คำนี้นะผู้เล่นที่ดีที่สุดของลีกนะครับ โดยอ้างอิงจาก 5 ตำแหน่งในปัจจุบันนะ เพราะว่าปีหน้ามันจะเป็น positionless แล้ว ผมก็เลยต้องถ้าใครมีคำถามเรื่องลูก้าเรื่องเชที่แบบไม่ได้เข้า play off อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะตอบให้ทุกคนได้ว่ามันคือรางวัลส่วนตัวแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยกับ performance ในฤดูกาลนั้นๆนะฮะ ซึ่งผมก็มาถึงทีมแรกแล้วกันไหนๆก็พูดแล้ว ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้ติดขัดอะไร นะครับยานิสแน่นอน one of the best player in the league Joel Embiid คือ MVP นะครับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าตัวผมเองจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เขาทะลุขึ้นมายันทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูจาก เช็คจากต่างประเทศเนี่ยในช่วง regular season ผมก็ ไม่ได้แปลกใจมากนะ แต่ถ้า base จากความรู้สึกผมเองเนี่ยอาจจะ เซอร์ไพรส์นิดนึง คือคิดว่าเขาติดแน่ๆ แต่ไม่นึกว่าจะขึ้นมาเป็นทีมหนึ่ง ส่วนลูก้าก็ ไม่แปลกใจก็ ทีมหนึ่งก็ทีมหนึ่งคือจริงๆผมก็มีความคิดอยู่ว่า เอผลการแข่งขันของทีมมันจะดึงลูก้าลงไปทีม2ไหมแต่ว่าถ้านับอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ผลงานทีมไม่เกี่ยว เท่าไหร่เลยแบบแทบจะนับเป็น 0.5 หรือ 1%ด้วยซ้ำเนาะเจสันเททัมก็ one of the best forward in the league ในตอนนี้แล้วกันนะครับ เนาะทีนี้มาทีม 2 นะครับเจบราวน์นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจนะครับทางด้านของ Stephen Curry นิโคโยคิชใช่ไหมปีนี้ร่วงมาเป็นเซนเตอร์นะครับคือมันจะมีการ์ด2 forward 2 center 1เนาะนิโคลาโยคิชก็แพ้ MVP ให้กับ Embiid การที่ Embiid จะ ร่วงลงมาทีม 2 ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกแต่ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะแล้วก็โดโนแวนมิเชลอันนี้ผมก็ไม่ติดผมพูดมาตลอดอยู่แล้วว่าเฮ้ยปีนี้โดโนแวนมิเชลมาดีมากๆสเตฟก็โอเคจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะติดทีม 3 นะแต่ว่า ถ้าติดทีม 2 ก็โอเคนะฮะคือจริงๆอย่าลืมนะว่าจิมมี่ใน regular season กับใน playoff มันคนละโหมดแต่ถามว่าจิมมี่แกโอเคไหมสำหรับ forward ผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่าถ้าเราไปดู คนอื่นๆเนี่ย ลารีมาร์เคแนนก็ไม่ได้แย่นะครับนะแต่ kevin durant เนี่ยจริงๆมันควรจะติดแหละแต่ว่ามึงเจ็บเยอะมากถูกไหมพาสคาลเซียแคมก็น่าเสียดายคาวายเลยนะก็อย่างที่รู้อะเจ็บเยอะนะครับ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเป็น forward เนี่ยก็น่าสนใจนะแต่ผมว่าใน regular season เขาอาจจะ ถ้าเปรียบเทียบกับใน playoff ในมุมมองของผมนะมันอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนึกภาพออกไหม มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคกูไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับที่จิมมี่จะติดคือ2ทีมเนี้ยผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับรวมถึงจริงๆแล้วทีมที่3ผมก็ไม่ได้ติดขัด แม้แต่คนเดียวอาจจะ มี question mark นิดนึงว่า แอนโทนีเดวิสเนี่ยคือ forward หรือว่า center นะครับ เนี่ยเพราะว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยได้65คะแนนเนาะแล้วโดมันทัสซาโบนิสได้147คะแนนซึ่งเอาจริงผมก็ต้องบอกว่าในซีซั่นนี้โดมันทัสซาโบนิสก็ deserve แล้วกันผมใช้คำว่า deserve คืออาจจะเกี่ยวกับ narrative ด้วยไหมบางส่วนผมว่าก็เกี่ยวแต่ถามว่า ใน regular season ที่เขาพา Kings ขึ้นไปเป็นอันดับ3เนี่ยใช่ไหมผมจำไม่ผิดใช่ไหมผมขอเปิดก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกูผิดใช่ไหมอันดับ3เพราะมันเจอกับ Warrior อันดับ6นะฮะKings อ่ะมันก็เป็นการทะลุเข้า Play Off แล้วตัวของเขาก็โอ้มีสถิติเยอะแยะมากมายเนาะแบบ assist นู่น assist นี่ทำแต้มนะฮะก็ผมเข้าใจได้ ส่วนจูเรสแลนเดลเนี่ย ผมเข้าใจว่าทำไมเจเลนบรันสันไม่ติดคืออย่างที่ผมบอกว่าเจเลนบรันสันมันต้องไปแข่งกับตำแหน่งการ์ดมันไม่ใช่ positionless อีกแล้วนะครับ มันก็อาจจะยากสักหน่อยเนาะป๋าเจมจริงๆป๋าเจมก็ควรติดแหละแต่ว่ามันก็อาจจะมีคำถามนิดหน่อยว่าเอ้ยแกลงน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเหมือนว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ คือติดคือแกจะติดผมก็ไม่ได้รู้สึกติดขัด ใช้คำนั้นได้ไหมคือจริงๆ คะแนนแกได้น้อยมากนะ เป็นคนเดียวใน list นี้ที่คะแนนไม่ถึง100เนาะแล้วห่างกับลารีมาเคนแนนประมาณแบบ 30 80ลบ50 30 คะแนน 32 คะแนน เออ ก็เรียกว่าจริงๆป๋าเจมส์ก็ไม่ได้แบบคะแนนพุ่งพรวดอ่ะคือคะแนนก็ไม่ได้เยอะเลยอ่ะใช้คำนั้นแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นการ win ในตำแหน่ง forward เดมอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรก แล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะเรื่องว่าเดมกับทางด้านของจามอแรนถ้าใครยังไม่ได้ไปดูลองไปดูได้ ซึ่งจริงๆคลิปนั้นก็วิวค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าผมไม่ติดเลยกับการที่เดมติดอ่ะ คือ offensive rate ไม่ใช่ offensive rating เขาเรียกว่าEPM offensive EPM อ่ะโหดมากนำโยคิชด้วยมั้งช่วงหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ผมไม่รู้ละ เออ นะครับ แต่ว่าเดเมียนลิลลาร์ดอะสถิติส่วนตัวผมว่าปีนี้แกโหดโหดมากนะ เอาจริงนะครับ 32 แต้ม ยิง 3 แต้ม 37%จาก 11.3 ครั้งนะฮะ ถ้าไปดู true shooting percentage เนี่ย true shooting percentage นะครับ อยู่ที่ 64.5 นะ ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของลีกประมาณบวก6บวก7นะฮะ แล้วเรานึกภาพดิว่าตัวแกแม่งแบกเกมรับเอ้ยแบกเกมรุกอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าการทำแต้มของเขาค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ผมไม่ได้ติดเลยว่าเดเมียนลิลลาร์ดติดมาได้ไงอะไรเงี้ยนึกภาพออกไหมแล้วก็เดรอนฟ็อกซ์ผมก็ไม่ติด แต่หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ย แล้วจามอแรนล่ะ แล้วเทรยังล่ะ เทรยังผมเชื่อว่าถ้าใครได้ติดตามช่องผม ผมพูดไปหลายรอบแล้วแม้ว่าเขาจะมีสถิติอันยอดเยี่ยม หรือว่า assist แบบเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของลีกนะครับ แต่เทรยัง efficiency โคตรของโคตรต่ำหรือว่าประสิทธิภาพการทำคะแนนในฐานะการเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมอ่ะ มันไม่ได้ไง3แต้มยิง take attempt เยอะแต่ว่ายิงแค่ 33.5%แถมยังยิงลูกยากๆรวมถึง field goal percentage ที่น้อยสุดตั้งแต่ปี rookie ถูกไหมด้วยการยิง attempt เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.5 ครั้ง คืออย่างที่ผมบอกไปว่า percentage หรือว่า efficiency ของเทรยังแย่ลงเยอะนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า โอเค ไม่ได้ติดอะไรกับการที่เทรยังไม่ติดในทีมนี้ ซึ่งผมพูดไปนานแล้วนะครับ ส่วนจามอแรนนะฮะทางด้านของจามอแรนเนาะผมก็รู้สึกว่า it's okay อะที่จะไม่ติด คือผมพูดไปในไลฟ์นิดนึงแล้วว่าผมรู้สึกว่าคนคนเดียวที่จามอแรนจะขึ้นมาแทนได้ก็คือเดรอนฟ็อกซ์แต่ถามว่าเดรอนฟ็อกซ์ deserve หรือว่าสมควรไหมก็สมควรครับ จาในปีนี้จริงๆอ่ะ effective field goal percentage ไม่ค่อยดีหรือว่าค่าประสิทธิภาพจาก field goal ทั้ง 2 แต้มและ 3 แต้มโดยคิดเป็นเฉลี่ยที่มีสัมประสิทธิ์นะครับมันก็ 50.4 ซึ่งน้อยสุดตั้งแต่ปี rookie เลยนะฮะเนาะถึงแม้โอเค ให้เครดิตนิดนึงว่า take attempt ขึ้นมาจากปี rookie แต่ว่า มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นเนาะส่วนเดรอนฟ็อกซ์เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 25 แต้มนะจา 26 นะครับโอเคจาอาจจะมี assist อะไรเยอะกว่าแต่ผมรู้สึกว่า ในเรื่องเกมรับเนี่ย ผมว่าเดรอนฟ็อกซ์ก็ดีกว่านะแม้ว่า assist จะต่ำกว่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์การทำแต้มหรือว่าค่า true shooting percentage เนี่ยก็น่าจะต่างกันประมาณ 5% นะทางด้านของเดรอนฟ็อกซ์ปีนี้มี true shooting percentage อยู่ที่ 60 นะครับ ส่วนจามอแรนเนี่ยนะฮะ ส่วนจามอแรนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55.7 ห่างกันประมาณ 4% อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าโอเคจามอแรนหรือเดรอนฟ็อกซ์จะติดก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปดูคะแนนเนี่ย จามอแรน ก็อยู่เป็นการ์ดอันดับแรกที่ไม่ติดอ่ะใช้คำนั้นแล้วกัน คือผมก็ไม่ได้แปลกใจคือ3ทีมเนี่ยผมไม่ได้แปลกใจขนาดนั้นแล้วแรนเดลแกก็เป็นไอรอนแมนแล้วก็ลงเล่นได้เป็นกลับมามี Impact กับอีกครั้งหนึ่งกับ New York Knicks แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับประเด็นในทีมนี้เรื่องจาไม่ติดก็ SGA มากกว่าจาครับ <laughs> คือผมรู้สึกว่าก็ ผมว่าผลงานมันค่อนข้างชัด นะผลงานมันค่อนข้างชัด ว่าการ์ดทั้ง6คนอ่ะ ผมรู้สึกว่าทุกคน deserve มากกว่าจาแม้ว่าจะมีคำถามอยู่นิดนึงว่าทำไมเดรอนฟ็อกซ์ติดแล้วจาไม่ติด แต่ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไรเลย นะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันประเด็นต่างๆมาคุยกันได้ครับมาคุยกันได้ลองคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะฮะเนาะก็ทุกท่านสามารถไปดูคะแนนโหวตได้ในเว็บ NBA นะฮะก็จบแล้วครับสำหรับ10 minute podcast ถึงแม้ว่าจะเลยมา11นาทีก็ตามนะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดซับกดแชร์ให้คอนเทนต์เราด้วยสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะจ๊ะ See ya.